วันนี้นะครับผมจะพามาอัปเกรดคอม PC เครื่องนี้นะครับ เนื่องจากเครื่องมันช้ามากลูกค้าอยากจะใช้งาน Windows 10 แต่เปิดเครื่องขึ้นมารอ 4-5 นาทีกว่าจะเข้าเครื่องได้แล้วก็เข้างานเข้าเว็บไซต์ดูหนังฟังเพลงช้ามากๆนะผมจะทำการอัปเกรดตัว SSD ตัวนี้นะครับผมนะฮะแทนตัวฮาร์ดดิสก์ที่อยู่ในตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้จะทำให้เครื่องของเราไวขึ้น 4-5 เท่าเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยครับว่าทำยังไง เครื่องตัวนี้นะครับแรม 2 GB การ์ดจอเป็น 720 CPU เป็น Pentium G 2020 นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าสเปคไม่สูงเป็นแบบ Dual Core นะ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ของลูกค้าจะเป็นแบบเก่าแบบจานหมุนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอัพตัวนี้เข้าไปนะครับผมตัว SSD แทนตัวฮาร์ดดิสก์ตัวนี้สังเกตช่อง SATA มันจะเหมือนกันนะครับ แต่ลูกค้าเนี่ยดันมีงานดันมีโปรแกรมพวกเกมของเขาอยู่นะครับ ลูกค้าอยากจะใช้ Windows ตัวเดิมนะครับ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำการสอนโคลนนะครับ โคลนตัว Windows ตัวเนี้ยในตัวฮาร์ดดิสก์ตัวเนี้ยเอามาใส่ตัวนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องติดตั้ง Windows ใหม่ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าโคลนยังไงแล้วก็ทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราเตรียมก็คือกล่อง external hard disk กล่องตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะเอามาใส่นะครับตัว SSD ของเรานะจะเป็นแบบ SATA นะครับ ผมเสียบเข้าไปแบบนี้เพื่อที่จะทำการโคลนนะครับ ผมเนี่ยเราจะเสียบข้างนอกตัว PC ของเรานะครับ เตรียมไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาโหลดโปรแกรมที่ใช้โคลนนะครับ ก็คือโปรแกรมนี้เลยนะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะ แล้วก็มาโหลดตัวนี้นะครับ ผมจะเป็นตัวฟรีนะครับ มันเป็นตัวทดลองใช้ 30 วันนะ เราจะโคลนแค่ครั้งเดียวเราไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนนะครับ คลิกเข้าไปในตัวนี้ครับ จากนั้นเลื่อนมาด้านล่างนะครับผมนะด้านล่างนะ อันที่ 2 ตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดฟรีตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะรับข่าวสารเราก็ใส่อีเมลของเราไปนะครับ ผมแต่ตรงนี้ผมไม่รับข่าวสารนะ ผมก็ติ๊ก continue ตรงนี้เลยครับนี่ครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะเห็นไหมครับ นี่เขาดาวน์โหลดตัวโปรแกรมแล้วนะนี่นะครับ หลังจากที่เขาดาวน์โหลดโปรแกรมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาตัว external ตัวนี้ครับที่เราจะทำโคลนนะครับ เสียบเข้ากับตัวเครื่อง PC ของเรานะครับ เราก็มาเปิดดูนะครับว่ามันชื่อไดอะไรนะครับพอเราเสียบเข้าไปนะครับ อันนี้คือได E นะครับผมคือตัว SSD ของเราก็คือตัวนี้นะครับผมก็คือตัวนี้นะ จากนั้นเราก็ไปเปิดโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้ครับผม อยู่ในดาวน์โหลดนะนี่ครับคือโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับเห็นไหมตรงนี้ครับ Reflect ตรงนี้ครับผมดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับเราก็เลือกตามนี้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ ผมดาวน์โหลดครับผมจากนั้นกด yes นะครับ จากนั้นกด next ครับผม ใช้เวลาไม่นานนะครับผมในการติดตั้งตัวโปรแกรมเราต้องติดตั้งตัวโปรแกรมตัวนี้ก่อนนะ เพื่อทำการโคลนนะครับผมจากนั้นโปรแกรมมันก็จะเด้งมาอยู่หน้าจอนะเดี๋ยวจะชื่อโปรแกรมตัวนี้นะครับผม จากนั้นกด next ไปครับ นี่กดติ๊กถูกด้านบนตรงนี้ฮะ ถูกด้านบนนะ กด next ไปครับผม ตรงนี้เป็น30 วันนะ30 day เห็นไหมครับผมตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะใช้30 วันนะครับผม แล้วกด next ไปครับ ใช้ได้ถึงวันที่ 6 เดือน 4 นะครับผมกด next ไปครับ ตรงนี้เราติ๊กออกนะครับ เราไม่ register นะ เราติ๊กออกนะฮะ ติ๊กเครื่องหมายถูกออกแล้วก็กด next ครับ อันนี้ติ๊กตามนี้เลยนะครับเขาจะ auto ให้เรานะ แล้วก็กด next ครับ แล้วกด install ครับผม ตรงนี้เขาก็จะติดตั้งตัวโปรแกรมเอามาไว้หน้าจอเพื่อที่ให้เราใช้งานนะครับ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลานิดนึงนะฮะ หลังจากที่เขาติดตั้งเสร็จเขาจะขึ้น finish นะครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมเด้งขึ้นมาตรงหน้าจอแบบนี้นะครับ เราก็ กด finish ครับผม ตรงนี้เขาจะให้เรา restart เราก็กด restart นะครับหนึ่งรอบนะครับผม หลังจากที่เครื่อง restart ขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็มาคลิกโปรแกรมเลยนะครับผม double click โปรแกรมขึ้นมาเลยครับ เราจะเริ่มการโคลน ฮาร์ดดิสก์แล้วนะครับผมเพื่อที่จะเอามาใส่ SSD นะ กด yes ครับผม จากนั้นเขาก็จะเด้งมาอยู่หน้านี้นะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้เรากดปิดนะ ตรงนี้เขาจะบอกว่า background คุณจะเอาแบบสีอะไร อันนี้ไม่ต้องไปตั้งค่ามันกดปิดไปครับผมนะมันจะขยายเต็มหน้าจอนะ จากนั้นนะครับ เราจะโคลนฮาร์ดดิสก์นะครับผมไดดีเราจะไม่เอานะ เพราะว่าไดดีมันเป็นงานของลูกค้านะครับผมเราจะไม่เอาเราจะโคลนเฉพาะตัวไดซีมานะครับไดดีเราจะติ๊กออกนะครับผมติ๊กเครื่องหมายถูกออกนะ ส่วนตัว Image พวกนี้ต้องเอามาด้วยนะ ตัวนี้เราจะมองไม่เห็นหน้าปกติมันจะมองไม่เห็นนะที่เป็นไดเล็กๆเนี่ยเอามาด้วยนะครับแล้วก็ไดซีนะจากนั้นนะครับเรามากดคำว่าโคลนตรงนี้ครับ clone disk ตรงนี้คลิกเข้าไปครับผม เนี่ยเขาจะมาขึ้นแบบนี้นะครับผมแล้วก็มากด select ตรงนี้ครับ select ตรงนี้นะ จากนั้นนะครับเราก็มาติ๊กเลยนะครับผมตัวที่เราจะโคลนนะก็คือตัวนี้นะครับผมได E ของเราเห็นไหมได E ของเราคลิกเข้าไปครับผม นี่นะคลิกเข้ามาแล้วได E ของเรานะ ที่เราจะโคลนนะ เนี่ยตัวที่เราจะโคลน Windows นะครับ จากนั้นนะครับเราก็กดนะครับผมกด next ครับผม นะจากนั้นกด next ครับ เขาก็จะถามว่าคุณต้องการที่จะโคลนนะครับ hard disk WD หรือเปล่า อันนี้คือ WD นะครับ อันนี้คือ WD hard disk ตัวเดิมนะครับ โคลนมาใส่ตัว SSD ไหมนะครับผมตัวที่เราเสียบ ก็คือโคลนลงมาใส่ตัวนี้นะครับผม เราก็บอกว่าโอเคใช่ใช่เราก็กดนะครับ finish ได้เลยนะครับผมถูกต้องนะ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เขาจะติ๊กติ๊กติ๊กถูกให้อยู่แล้วไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ กดโอเคครับผม จากนั้นนะครับ ตรงนี้เรากดติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้เราไม่ต้องให้เขาถามอีกนะครับ เรากด continue ตรงนี้ได้เลยครับผมจากนั้นรอนะครับ ผมรอให้เขานะครับโคลนนะครับตัว Windows จาก hard disk นะครับเอามาใส่ตัว SSD เพื่อที่เราจะเอา SSD ไปใส่แทนตัว hard disk เพื่อที่จะให้คอมของเราเร็วขึ้นขั้นตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ข้อมูลของไดซีเราด้วยนะ ถ้าข้อมูลเยอะก็จะช้านะครับ ขั้นตอนนี้รออย่างเดียวนะครับ ผมรออย่างเดียวนะ หลังจากที่เครื่องทำการโคลนเสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะครับ อันนี้ใช้เวลา 43 นาทีเลยนะต้องบอกว่ามันมีเกมมีอะไรของลูกค้าด้วยนะครับ จากนั้นเรากด ปิดนะครับ ผมโคลสตรงนี้ไปนะครับผม จากนั้นเราก็ปิดนะครับผม แล้วเราจะเอาตัวนะครับฮาร์ดดิสก์ของลูกค้านะครับออกมานะ แล้วก็เราจะใส่ตัว SSD ตัวนี้เข้าไปแทนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นช่องเสียบแบบ SATA เหมือนกันนะ เราจะถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วเราจะยึดน็อตเข้าไปตรงนี้นะครับ ผมแล้วก็จะเอาสายตรงนี้ครับเสียบเข้ามานะ ส่วนฮาร์ดดิสก์ลูกค้าเราจะเอาตามจริงมันใส่2เครื่องได้นะครับ แต่ลูกค้าไม่ได้ใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาด้วยนะครับผมฮาร์ดดิสก์มันเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ เราจะถอดสายตัวนี้ออกนะครับ เราจะ shutdown เครื่องก่อนนะ ปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ลูกค้าก่อนนะครับ เราจะ shutdown เครื่องก่อนนะ นี่นะครับ เราปิดเครื่องแล้วเห็นไหมของเก่าเปิดก็ช้านะครับ ปิดก็ช้า เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่เราอัพตัว SSD ตัวนี้เข้าไปแล้วมันจะไวขึ้นแค่ไหนนะครับ ช่องเสียบมันจะเป็น SATA เหมือนกันนะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะใส่สายไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะยึดน็อตเข้าไปนะครับ ในฮาร์ดดิสก์เราจะยึดน็อตตรงไหนก็ได้ในภายในตัว เครื่องนะผมนะ ขอแค่มันยึดน็อตได้นะครับ เราใช้น็อตตัวเก่าของตัวเครื่องก็ได้นะ ผมใส่ SSD เข้าไปนะครับจะยึดน็อต เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากที่เราใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วมันจะบูตขึ้นได้หรือเปล่านะ มันจะสามารถรัน Windows เข้าได้หรือเปล่านะครับ นี่นะ นี่เราถอดสายนี่เขาเรียกว่าสาย SATA นะครับ อันนี้คือสายไฟเลี้ยง เราจะถอดออกจากฮาร์ดดิสก์นะ แล้วเราก็เอามาเสียบกับตัว SSD ที่เรา ทำโค้ดเมื่อกี้นะครับ นี่ สายมันสายเดียวกันนะครับ นี่มันสายเดียวกันนะ หลังจากที่เราย้ายฮาร์ดWindows นะครับในฮาร์ดดิสก์ลูกใหญ่เอามาใส่ SSD แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องมันจะไวขึ้นแค่ไหนนะ เราจะทำการเปิดเครื่องดูนะครับ คราวนี้ ฮาร์ดดิสก์เราไม่ถอดออกนะครับ เพราะว่าฮาร์ดดิสก์ของเราให้ลูกค้าคืนอยู่แล้วนะครับฮาร์ดดิสก์ของลูกค้านะไอ้ส่วน SSD ก็คือตัวนี้มันจะทำให้เครื่องของเราเร็วขึ้นแล้วก็ไวขึ้นนะครับ เวลาเข้าเครื่องนะครับ หรือเปิดเครื่องมันก็จะไวขึ้นกว่าเก่านะครับ ประมาณ 4-5 เท่านะครับผมนะฮะเปิดเครื่องขึ้นมาผมบอกเลยว่าไม่ถึง 1 นาทีหรือไม่ถึง 40 วินาทีนะครับ สามารถเข้าเครื่องแล้วก็ใช้งานได้เลยขนาดเครื่องนี้นะครับแรมแค่ 2 GB CPU เป็นแค่ Pentium G นะอัพ SSD ตัวนี้นะครับแล้วใช้งานได้เลยนี่ครับเปิดเครื่องขึ้นมาไวขึ้นกว่าเก่านะครับผมหน้าตาเหมือนตัวเดิมเลยเห็นไหมครับเพราะเราโคลน Windows มาทุกอย่างจะเหมือนเดิมหมดเลยนะครับผมนะทุกอย่างจะเหมือนเดิมนะครับไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไร คือการโคลนนิ่งถ้าโปรแกรมในตัวฮาร์ดดิสก์เก่าไม่มีปัญหาไม่ error นะครับมันก็จะมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้า ฮาร์ดดิสก์เก่ามีอาการ error หรือมีปัญหานะครับ เวลาเราโคลนมานะครับลูกใหม่ก็จะมีปัญหาเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เนี่ยฮาร์ดดิสก์ลูกเก่าเขาไม่ได้มีปัญหาเราก็แค่ย้าย Windows นะครับมาใส่ตัว SSD นะครับแล้วก็เปลี่ยนสายก็ใช้งานได้เลยนะ อันนี้คือการโคลน Windows สำหรับใครที่แบบไม่อยากติดตั้ง Windows ใหม่นะครับหรือติดตั้ง Windows เองไม่เป็นเราสามารถโคลนแบบนี้ได้นะครับผมนะ ส่วนอุปกรณ์นะครับเครื่องมือที่ต้องใช้ก็คือตัวนี้ครับผมเป็นตัวกล่อง external hard disk อันนี้ก็จำเป็นเพราะว่าเราต้องใส่ตัว SSD เอาไว้โคลนนะแล้วก็ตัว SSD เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ตรงตะกร้าสีเหลืองตรงนี้นะครับ SSD แล้วก็ตัว external ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงนี้นะ สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับ ส่วน SSD เราก็ดูที่ความจุเอานะว่าจะเอาแค่ไหน ตัวนี้ลูกค้าใช้แค่ 120 นะครับ ถ้าเราเก็บเยอะก็ 240 480 ก็อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ขึ้นอยู่ราคาจะขึ้นอยู่ที่ความจุนะครับผม